สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
นะคัรับ
บ
ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ซุยขิง Hard Talk Live
เย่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 
โอเค นะครับ
ก็ มาอีกครั้งนะฮะกับซุยขิงเรานะฮะห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะครับทาง Youtube แล้วก็ Facebook Online Station นะครับวันนี้วัน
ครับผม
ครับ
อังคาร Hard Talk นะครับผมเราจะมา
คุยแข็งแข็ง
คุยแข่งกันอีกแล้วนะครับ
ครับผม
ครับ
อ่ะมีคนบอกอ้ายคุยบอกแข็งก็พยายามฝึก
งง
อ่าครับ
คุยเยอะๆ
อ่า
ครับ
ครับ
ฝึกพูดเยอะๆฝึกฝึกคุยเยอะๆแล้วเดี๋ยวมันจะคล่อง
อ่า
ครับ
คล่องเองใช่
ครับ
อืม
นะ
ที่สำคัญคือ
ใช่ฮะ
ครับ
เราต้องมี passion กับมัน
อ่าแล้วก็กินซิงค์หน่อย
ครับผม
อ่าแต่มันมันมันมีแลกเปลี่ยนนะกินซิงแค่เยอะ
ทำไมครับยังไงครับ
ทำไมอะ
<laughs> เปล่าไม่มีอะไร
มันเกิดอะไรขึ้นกับเซียเหรอครับผมอยากรู้ผมไม่ค่อยได้กิน
เล็บจะแข็งแรง
<laughs> ใช่ถูกต้องเล็บจะแข็งแรง
อ๋อ
มีภาคปกเกมไหนไหมที่ชอบกันเป็นพิเศษ
จะอ่านอะไรกันขนาดนั้นล่ะหอย
ภาพปกใช่ไหมไม่
ภาพปก
อ๋อภาพปก
ภาพปกใช่ไหม
ขึ้นขึ้นของใครก่อน
นึกได้อันหนึ่งที่ชอบที่สุดแล้ว
ครับ
อืม
เออก็คือจะเป็นปกของ Biohazard ครั้งแรกที่เราได้รู้จักเขาเลย
อ่า
อันนี้คือเซียนชอบเลยเหรอ
อ่าใช่ผมชอบมากปกนี้คือผมชอบเพราะความรู้สึกแรกก็คือว่าที่
คนละเวอร์
มันมันมันมีความไม่ขายของเกินไป mystery เยอะๆ
ครับ
แล้วก็แบบให้เราไปลุ้นเอาอะว่าเราจะเจออะไรประมาณเนี้ยโยเกีย
ของยูมีแน่นอนมันต้องมี Resident ด้วยแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าเราอะกับแบบเหมือนโตมากับปกอีกแบบหนึ่ง
อ่า
อ่าเขาขึ้นได้ค่ะ อันนี้คือ
ไอ้อะไรวะทำไมมาไล่กันอ่ะไล่
<laughs> ยังไม่อยู่เลือกก่อน
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ดีดีดี
อยู่เลือกมาก่อน
ใครอะไรใครจะส่งใครใครส่งก่อนพี่มีใครส่งก่อน
ส่ง หนูส่งกันบ้านคนแรก
ยูกิส่งคนแรก
ฉี่
ส่งกันบ้านหมายถึงส่งภาพ
ฉี่ส่งกันบ้านหมายถึงส่งครับ ขอโทษครับโอเคครับ
ครับ
เนี่ยฮะแล้วก็ยุคนั้นนะกำลังขายเลยครับเทคโนโลยีที่เขาแบบแหมภาคภูมิใจมาก
อืม
ครับ
อ่ะลอง
เออ
ใช
ไม่ได้ไม่ได้เรียน่แบบใครมาไม่ได้เรียนบ้าไม่มีไม่มี
อนาล็อกด้วย เฮ้ยนี่แบบใครมาอ่าโดน
ไม่มี
ไม่มีอ่าสุดท้ายฟ้องเลย
ดูดูว่าช็อก
โดนฟ้องเลย
อืม
ครับผมประมาณนี้ฮะโอ้โห
เยอะ
ชอบทุกอันเลยสามปกเนี่ย
อืม
โคตรสวยเลย
เหตุผล
มันสวย
เออ
อ่ะส่วนของผมนะครับผมเลือกมาเกมเดียว
อ่ะพี่อาร์มก่อนก็ได้
ครับ
ก็คือ Resident Evil สี่เราต้องเป็นเวอร์ชั่นของยุโรปด้วย
อ๋อปกมันแดงๆอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ยวันนี้เรารู้สึกไม่ค่อยพอใจเลยว่ะ
เออ
ทำไมเราโดนล็อกด้วย Resident Evil วะ
คือ
เอา
<laughs>
คือผมจำได้เมื่อก่อนอะปกปก Resident Evil โดยเฉพาะโซนยุโรปอะ
อ่า
มันดีไซน์เปลี่ยนใหม่จากไม่ตรงกับญี่ปุ่นไม่ตรงกับอเมริกาเลย
อ่
อ่า
อ่า
อเมริกาจะชอบไปแนวแบบสมจริง
า ครับ
แต่ยุโรปอะมันดูผมรู้สึกมัน
เล่าเรื่องเหรอ
มันมีใช่มันมีการใส่ความ
ตีความให้เราคิด
ใช่
โอ
อืม้ อ่ะข่าวต่อไป
ครับ
อ่า
Nintendo ครับออกมาเตือนผู้เล่นว่าอย่าเป่าลมใส่ช่องตลับเกม
ครับ ว่า
ทำไมอะ
เพราะว่ามันเสี่ยงเกิดสนิม เสียหายได้นะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
จ๊ะ
เป็นอะไรกับน้ำลายกับปากก่อนอมก็ไม่ได้เด็กอมไม่ได้นะขม
ใช่ใช่อันนี้เผื่อใคร
อะไรอะไรคือคือคนญี่ปุ่นกับ
เออ
Nintendo เป็นอะไรกับการอมตลับหรือเปล่า
ไปหรือเขาเขาจะ
เพื่อเผื่อใครไม่เคยอันนี้นิดนึงเ
ครับ
เออ
ผื่อใครไม่เคยเอาตลับ Nintendo มาแตะเข้าปาก
ครับ
มันขมนะ
มาก
เพราะขนาดมันเล็กแล้วเขากลัวว่าเด็กจะเอาไปเข้าปาก
ครับ
เอ
เออ
อ่า
เออเขาก็เลยทำให้มันขมพอมันขมปั๊บปฏิกิริยาเด็กมันคงคายทิ้งเขาคงคิดแง่นั้นไว้
อ เออ
เอาเขาทำอย่างนี้จริงเหรอ
ขมทุกอันกูชิมมาหลายอันแล้ว
หมายถึงหมายถึง
กูชอบไอ้โม่
ไม่หมายถึง
กูชอบไอ้โม่โดยไอ้โม่จริง
ความตั้งใจในการทำให้
แก
ใช่
มันขม
ไม่
ใช่
ไม่คือฉันอะแค่อันเดียวฉันก็ไม่ไม่ต่อแล้วนะคือแกชิมมาหลายอัน
จริง
แล้วเกิดเป็นเด็กที่ชอบบอระเพ็ดทำไง
อ้าวชิปเป่งแล้วอมทุกอันเลยนะนี้
มันมีด้วยเหรอว่าเด็ก
โตขึ้นมากินมาละ
เออหวังว่าไม่ใช่หลานกูแล้วกัน
เออ เออ ขอบคุณขอบคุณคุณ เอ็น พี เค สี่สิบบาท
ครับผม
แผ่นมือสองเคยลองไหมครับลองลองมือหนึ่งของตัวเองแค่นั้นเออ
ครับผม
ไม่แต่
แล้วก็
กูกูแค่เอาลิ้นแตะแตะ
เออ
กูไม่ได้เข้าไปแบบอืม
เออ
เออ
อืม
เอออะไรแบบไม่
เออ
ไม
ได้อมเอาอม่ใครจะอมเอามันขนาดนั้นเลยบ้า
ใครจะไปขนาดนั้ น
ก็ใช่ไงก็คือแค่เอาลิ้นแตะแตะ
ก็อาจจะรูดปื้อทีเดียวอะไรอย่างเงี้
เดี๋ยว
เออ
ยได้อยู่
เอออะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
ชิมชิมปั๊บ อ่าอันนี้ครับ Zelda Breath of the Wild
เหี้ยแฟนมันธุ์แท้อะ มอบถ้วยเลย
อัน
เฮ้ย
อันนี้
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ไม่มีใครแข่งกับมันใช่ป่ะ
ไม่ไม่
อันนี้อันนี้เอ่อ
หมวดเนี้ยไม่มีใครแข่งกับมัน
ไม่ไม่
มอนมอนฮันไลซ์
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนความ
อ่ะเฮ้ย เราเป็นโซนยุโรป
ไม่ไม่มันมีความขมแตกต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันเหมือนกันหมดไอ้บ้าเออ
อ้าวโถ่เอ้ย
โอ้ยขอบคุณค่
ขอบคุณมากครั
เอ้ย
ะ
บขอบคุณพี่แป้งคร
ขอบคุณช่องัซีบิง
บ
ครับจุด C จุด
ซีจุด
คุณอ่านผิดหรือเปล่า
C บิง C จุด
ครับ
อ่านว่าอะไรช่องนี้เขาอ่านว่าอะไรวะ
อ่านเปล่าซาบิ งซาบิง
C C บิง C บิง C
C
ซาบิงซาบิง
จุด
Z B I N G เว้น C จุดนะฮะ
ครับผม อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ
เออถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วย
ไม่เราเราไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
ครับผม
เออ
เฮ้ยนี่ก็โอ้โหแหมทำมาเป็นนี่นะขอบคุณมากนะครับโอ้โหให้
นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
มายี่สิบกิฟต์เลยนะครับขอบคุณมากมากคร
เออั
บ
ช่วงสองครับอยู่กับเกมโอลีอา
โอ้โหสูงจังอะ
มาอยากจะอยากจะร้องอยากจะฝืน
ก็สูงไง
กูตามไม่ได้เลยอะ
เฮดโทน
เออ
ขอภาพเกมขึ้นเลยฮะนี่
เฮดโทน
เกมเนี้ยผมเห็นว่ามันมีสตรีมเมอร์ไปเล่นถูกปะ
ครับ
ครับ
อืมนะฮะซึ่งฟีเจอร์หลักของเกมนะฮะ คือนี่ฮะการปรับเมาส์
อ่ามันพิเศษยังไงครับผม
อ่า
ปรับความเร็วเมาส์นะ sensitivity
อ่า
เกลียดการ
ครับ
กด save ครับผม
ขยี้นี้
ครับผม
กด back กลับไปเข้าไปดูใหม่
เออ
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยคุณโดนจุ๊บ
ไม่ใช่ มันไม่ bug แล้วว่ะ
ปกติมันมันจะกลับไปที่เดิมอ่ะ
มันจะเด้งกลับไปที่เดิมประมาณแบบ
เฮ้ยมันไม่มันมันไม่ bug แล้วว่ะ ไอสัตว์ เฮ้ยเอาจริงป่ะ
ไอเกมบ้าแกให้ทำฉันดูโง่
ควร ควรเอาจริงป่ะควรทำบุญไหม
เออ เออ
คือเวลาไอเกมที่เราเอามาไล่หลายเกมอ่ะ
อ่า
คือมันแบบอ่าน
เวลาเตรียมไว้ดีๆ
เออตอน test ปกติเออ
ตอนนี้นี่ไม่
เทสอย่าง
พอ
เออ
หนึ่งเล่นจริงอย่างหนึ่ง
work
เออแม่งเป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะไรวะ
ครับ ไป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  go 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 go
เฮ้ยทำไมมันเดินแล้วมันเอียงวะ กูกด ดับเบิลยู อย่างเดียวนะ
ก็มึงมุมกล้องมึงมั้ง ทำให้มึงรู้สึกว่าเหมือนมันตรงแต่มันไม่ตรงไง
อ๋อเพราะเธอหันเมาส์ซ้ายขวาไง
เออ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 อ่ะ
เออนึกออกปะ
เชี่ย
คุณ
เออแล้วเราพอหันปุ๊บมันก็คือ
วิ่งไปเลย
นึกออกไหม
คุณฮัตสึบอกว่ากด control สองทีให้ดูหน่อยครับมันคืออะไร
ไอ้
<laughs>
ชอบว่ะชอบ
ไอ้เหี้ย
ชอบชอบ
เหงื่อออกมือเลย
ชอบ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  เออเออเออ
ดีนะ reflex กูเร็ว
นี่
กลัวความสูงไหมประมาณนึงประมาณนึง
ครับ
มันคือเป็นคนแบบขี้ตกใจ
เออ
แต่ว่าพี่อาร์มอ่ะก็คือ
ครับ
ครับ
จะเหงื่อออกคือเกรงเป็นอะไรไปหมดอันนั้นคือหนักคนนั้นเขาหนัก
อ่า เอออันนั้นหนักอันนั้นหนัก
คือแค่ดูภาพอะปฏิกิริยายากเลยคือมันจะ เสียวเท้า มันจะแปลบที่เท้าแล้วตาม
มันจะหวิวเหรอ
วิวใช
อุ้ย
่
ใช่มันจะแปลบเลยอะมันแปลบแบบ
พี่ พี่อุ้ยพี่พี่อาร์มงี้โอ้โหวันนั้นที่เราไปโรงแรมเลยนะไอโม่ที่ที่เรา
หนัก
อ๋อไอ
ไปฉลองไอ้นั่นน่ะ
เอ่อแถวแถวพระโขนงอ่ะ
โรงแรมเนี้ยจะสร้างเป็นตรงขึ้นมาอย่างนี้เลยฮะแต่ตรงกลางอะครับมันจะเป็นมันจะเป็นช่องว่างเป็นกลมๆลานกลมขนาดใหญ่
ครับ ครับ ครับ
แล้วขึ้นไปถึงข้างบนสุดอะจะเป็นกระจกแผ่นใหญ่ๆ
ครับ
ให้ดู
ผมบอก
แล้วข้างบนเป็นชั้นหอแล้วให้เดินอยู่บนกระจกนั้นอะแล้วมองลงมา
ครับผม
ไม่ได้
ข้างล่างอะ
กูไม่ไป
โอ้ให้กูเล่าซะยืดยาวเลยหอย
ชอบ ชอบ
มีหลายคนบอกหมั่นไส้เซียนพูดมากนะมาเล่นมา
เออเออ
นะครับผมก็ไอ้คุณนะไม่รู้อะไรความลับของผมอะเด็กเกาะบอกมันก็อย่างนี้แหละได้แต่พูด
อันนี้ อันนี้คือกอบอปาร์ตี้
เฮ้ย
เอ้ยยังเกาะไว้ทันอยู่อันนึงขึ้นทางนู้นขึ้นทางนู้นขึ้นทางนู้น ถ้าไหนๆก็มาโลนี้แล้วก็ไปขึ้นนี่ขึ้นซ้ายเลย
เมื่อกี้มันเกาะไม่ได้เหรอเฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยมึงมึงไว้เกาะไว้อะ
ก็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 
มันมันมันทำไมมันมันไม่เกาะวะ
อ้าว
ทำไมมันไม่เกาะวะ
อ่า
ไปโกโก้
เดี๋ยวลองลองสโลนะ
จะสโลทำไมอะเมือง
ตึงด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 ึงตึง
อ้าว
เจ้าพ่อ
ตึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันต้องเป็นเพลงนี้แล้วตึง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 
เจ้าพ่อ
ไอ้นั่นอะ
ต้อง ต้องมีนกพิราบด้วยเปล่าวะ
เออ ตึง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 
กูไม่กล้าปล่อยกูบอกเลยตอนนี้กูไม่กล้าปล่อยกูไม่กล้าปล่อยคลิกขวา
ตึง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 
อันเนี้ยปล่อยตรงเนี้ยได้อยู่
ตึง
คุณภูทิลิตบอกว่ากด control นั่งก็เดินได้มั้ง
อย่าเดี๋ยว่
ไม่ใช
นี่ไง
ระแวงหมดแล้ว
อ่า อ่า
นี่ไงนี่ไง
อ่า
อ๋อ control นั่ง
อ่า
control หนึ่งทีมันคือนั่ง
อ่าดึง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 
อ๋อ
ส่วนไอ้สองไอ้สองทีมัน
ดึงอย่างเงี้ยเหรอ อ่าแล้วก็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 
ม้วนหน้า
เออแล้วก็เซิร์งไปอย่างเงี้ยเหรอดึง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 เงี้ยนะ
เออ
เออดึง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 
เก๋ไม่วิ่ง
อ่ะขึ้นไปขึ้นไป
บูมาเป้าวันนี้นั่นน่ะ
นี่
เอ๊ทั้งนี้เลยคลายเครียดคลายเครียดอ่าคลายเครียดคลายเครียดอีหอยตกมานะมึงนะ
นี่ นี่ดูดู
เอ๊
สักพักสลับ
ตกมานะเออกูจะหาให้
ไอ้พวกสายไฟมันปีน
เฮ้ยอย่าทำโต๊ะสั่นดิ
พักก่อนพักก่อนพักก่อนอันนี้พักได้
ได้ไหม ไม่ไม่
แค่นี้ก่อน
พักได้มีช้างมีช้าง
บอกกับ
เอ้ย
มีช้างรอดีใจกับมึงอยู่
เย่
อ่าหลายคนน่าถามว่าเอ่อจาพนมตามหาช้างอยู่ไหน
อ่า
ครับผมอันนี้ช้างตัวผู้ตัวเมียครับผม
รถไฟนี่ใช่ไหม
พระโอ้ย พูดยากเลยตอนนี้
คุณใบกรถามว่าไอ้ช้างเมื่อกี้นี่หางชี้ไหมครับ
อ่า
เอ้ยห่างชี
ถ้าหางชี้นี่แสดงว่าเป็นช้างตัวเมีย
้ ถูกต้อง
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ผวนดิ
อ่าอ่า
แต่ถ้าถ้าเป็นตัวผู้จะ
To get to the new one, you first have to make a jump and get off the
เป็นช้างที่ หางช้ำ
อ่า
ground, not knowing what the future holds.
ใช่
แต่โยกีงงไอ้อย่าอย่าเพิ่งเฉลยอย่าเพิ่งเฉลยไปเฉลยตอนหลังไลฟ์
เฮ้ย
เออ
เราสโลว์แล้ววิ่ง
เอ้
อ่า
ยเหี้ย
เอ้ยอย่านะ
และ control
ก้าวร้าว
อย่านะ
สองที
ก้าวร้าวก้าวร้าวจริงๆไอ้โม
อย่านะ
ไอ้โม ไอ้โม มึงเกิดมึง control ไม่ได้แล้วมึงหาแล้วกูบอกให้ไอ้โม มึงนะมึงนะมึงนะเกือบแล้วนะใจเย็นๆนะ
รีวิวเกมเมื่อกี้ดิ
เหงื่อออกเท้าเต็มสิบ
มีคนบอกตั้งแต่ Too Much Water ก็ไม่เชื่อสื่อแล้วก็เอาเอาจริงๆมันก็แค่คนหนึ่งคนใน
อันนี้
ไอ จี เอ็น
อันนี้คืออธิบายเพื่อให้ทุก
อืม
อืม
คนเข้าใจไม่เข้าใจผิดแล้วกัน
อ่า
ครับ
คือไอ จี เอ็น ที่เขาเป็นรีวิวภาค Diamond เนี่ยโปเกมอน Diamond Pearl มั้ง
อืมโปเกมอน
อืม
เขาในเนื้อความนะเขาระบุว่า เขาเขียนอธิบายไว้ว่า ในเกมมีตัวละครมีศัตรูที่ใช้โปเกมอนธาตุน้ำเยอะมากๆ
ธาตุน้ำ
อืม
จนทำให้ส่งผลต่อสมดุลในการจัดทีม
อืม
ครับ
ใช่
ต้องจัดทีมเพื่อให้ชนะธาตุน้ำเป็นหลัก
อืม
ค่ะ
ทำให้ใช้โปเกมอนได้ไม่หลากหลายเท่าภาคก่อนๆแล้วมันมีคนไปเอา
อ่านี่ไง นี่อ่านอธิบาย
ไปเอาแค่คำ
Too much water
ประโยคเดียวมาว่า too much water คือข้อเสีย
ใช
อืม
คน่ก็แบบอ่ะน้ำเยอะแล้วยังไงวะนี่นี่คือการรีวิวเหรอ
ใช่แล้วคนก็เลยไม่เข้าใจอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนที่คุณสมพงษ์ถามว่า
อืม
too much water คืออะไรบางทีพอมาแค่เนี้ยคนเลยไม่ get จริงๆแล้วมันคือการรีวิวที่แบบ ถ้าถ้าคนที่เขาเล่นอยู่แล้วเขาจะ get เลยแหละ
เขา
ครับ
ว่ามันก็เหมือนการเซลล์
มีเขามีเหตุผลของเขาเออ
มันมันเป็น
อืม
มันเป็นแค่โจหัวอะทุกคน
อืม อืม
อืม
ใช่
แล้ว
บางทีเราไม่อ่านด้วย
ก็ขยี้กันต่อจนเป็น
ไม่แต่ตอนนี้มันกลายเป็นมีม
จน ไอ จี เอ็นดูโง่ไปเลย
มันกลายเป็นมีมแล้วมันก็น่ารักดีนะ
เออ
อืม
Final ภาคไหนคือ Final ที่สุด
คือ
สำหรับตัวเราละ
ก็อย่างที่บอกครับเกม
ใช่ไหม
Final Fantasy อย่างที่เซียนบอกเมื่อกี้ว่าแม่งเปลี่ยนทุกภาค เพราะงั้นคุณจะบอกว่า
เออ
คุณชอบ Final ที่มันเปลี่ยนทุกภาค นั่นแปลว่า คุณก็ไม่รู้ว่าภาคต่อไปคุณจะชอบอะไรมัน
อืม
เออ
เราไม่รู้เลยว่าภาคต่อไปมันจะเป็นยังไงมันจะเปลี่ยนไปยังไง
ก็ด้วย
เพราะงั้นมันเลยไม่แปลกเลยที่แต่ละคนจะมีสิ่งที่ชอบ
ใช่
อืม
ใน Final ภาคนั้นๆไม่เหมือนกันเขาจะยึดติดกับ
อ่ะเนี่ย
Final ที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่
อืม
อืม
อย่างบางคนผมชอบ Final เจ็ดมากเลยแต่ขณะที่บางคน
อืม
ดอลลี่เนี่ยชอบเจ็ดที่สุด
ครับ
อืม
อืม
อ่ะ
เจ็ดแบบเรียบ
มามันยับยับไม่ใช่
มาแล้วมาแล
ๆอ๋อ้
วกูรอ
เจ็ดจริง
อันนี้รู้อันนี้จำได้
เลย กูรอเลยกูรอเลยโอ้
อันนี้จำได้
ย ไอ้ดอนชอบหมดเลยจับจับเลย อะไร
ใช่
งั้นถ้าถามว่าถ้าไม่ให้
ประมาณอย่างนั้นน่ะ
review bomb อ่ะคนเล่นที่ไม่ชอบอะไรในเกมเนี่ยเขาจะสามารถแสดงออกได้ยังไงให้ถึงค่ายเกม
ๆอืม
ครับ
ว่าเขาไม่ชอบเกมแบบเนี้ย
เออว่ะ
นอกจากการไป
ก็
review bomb
ยากจัง
อ๋อเออว่ะ
แฮชแท็กเหรอ
ไม่ผม
อืม
แฮชแท็กไหมแบบโพสต์พื้นที่ส่วนตัวติดแฮชแท็กเป็นแบบแคมเปญใดๆของพวกคุณที่เห็นเหมือนกัน
ครับ
นึกออกไหม
อ่าเข้าใจครับ
เอออะอะไรแบบนั้นอะรีทวง
อืม
retweet กันไปในเมื่อคุณเห็นเหมือนกันแต่ว่าเป็นพื้นที่ของคุณเองอะ
อืม
มันน่าก็น่าจะ
สั่งเย็นตาโฟไม่ใส่เต้าหู้ยี้นะ
แล้วมันจะ
เนี่ย
มันจะเป็นอะไรอ่ะ
เย็นตาโฟ
ส่วนตัวผมนะจะรีวิวว่าชอบหรือไม่ชอบ
อืม
ผมจะให้น้ำหนักกับ คนที่เล่นมาก่อน
ครับ
ใช่
อืม
อืม
ถูกครับ
คือเล่นเล่นเล่นมาก่อน
อืม
ไม่ชอบก็เรื่องหนึ่ง
อืม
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 ชอบก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
อืม
อ่ะคุณจะไม่ชอบแบบอคติหรือจะชอบแบบอวยอันนี้แล้วแต่
อืม
ขอให้เล่นจริงๆมาก่อน
อืม
ครับ
อืม
แล้วผมเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเอ้ยโอเคเว้ยแต่ถ้ามึงไปดู
อืม
YouTube มาไปดูคนอื่นเขาเล่นมา
ครับ
ไม่เอานะผมอันนี้พูดตามตรงกูไม่ให้ค่า
อืม
จริงๆ
ใช่
สำหรับเกมนะ
ใช่ใช่
สำหรับเกมอย่างเดียวนะฮะไม่ใช่เกี่ยวกับหนังด้วยเออนะครับ
อ่ะ ผมจำได้ว่าฝรั่งเขา
อืม
อืม
มีวลีที่บอกว่า vote with your wallet คือถ้าคุณเห็นว่าเกม
อืม เออ
อ๋อ
มัน ไม่ใช่สำหรับคุณ และคุณเคยชอบภาคเก่าๆกันมาไง
เออ
ภาคใหม่คุณก็แค่ไม่ซื้อ
อืม
เออ
พอมีคนแบบคุณเยอะๆเข้าเนี่ยค่ายเกมก็ต้องเห็นแล้วว่า
อืม
ยอดขายมันมี
อืม
มันตกลงอย่างมีประเด็น
มันมีนัยยะบางอย่าง
บางอย่าง ใช่มันมีนัยยะ
อืม
เออ
นั่น
อืม
ใช่
เขาเขาก็เห็นแล้วเออเกมมันมีปัญหาตรงนี้นะเพื่อที่จะปรับปรุงในภาคต่อไป
ครับ
หรือถ้าไม่ปรับปรุงในภาคต่อไป เขาก็จะเสียแฟนกลุ่มนั้นไปเลย
อืม
อืม
ตลอดไป
นะครับวันนี้ไปแล้วสี่ตัวเหมือนเมื่อวานนะสี่ตัว
เออ
เพราะเราทั้งสี่ตัว
เออเราสี่ตัววันนี้อันนี้เราไม่แกล้งนะครับผมโอเคครับพวกเราสี่ตัวไปแล้วครับสวัสดี
คืออะไรอะ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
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 ชอบ